ทาวน์โฮมหลังใหญ่ค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ รองรับการอยู่อาศัยได้ครบทุก generation เลยทีเดียวแหละ ออกแบบดีโปร่งสบาย บำรุงรักษาง่าย ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกต่างหาก ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit นะคะ วันนี้พามาดูของดีของมาใหม่อีกแล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยชื่นชมกับไอเดียการออกแบบโครงการของผู้ประกอบการเจ้านี้อยู่แล้วด้วย นั่นก็คือกานดา Property นั่นเอง วันนี้มาแนะนำกับทาวน์โฮมน้องใหม่ค่ะ ชื่อว่า ไอลีฟ พราวด์ พระราม 2 กม.14 ซึ่งที่ชื่นชมโครงการของเจ้านี้ก็เพราะว่าทุกๆ โครงการของเขาเนี่ยจะยึดคอนเซปต์การออกแบบที่เรียกว่าการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนเนี่ยก็จะต้องมีคอนเซปต์การพัฒนาอยู่ 5 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ก็คือข้อแรกเลยความเป็น Eco Smart ค่ะ การออกแบบการเลือกใช้วัสดุเนี่ยทำให้เราสามารถลดการใช้พลังงานลงได้มากกว่าเดิม ข้อที่ 2 ก็คือ Easy Maintenance ค่ะ การบำรุงรักษาในระยะยาวจะต้องสะดวกแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ข้อที่ 3 Multi Generation ออกแบบบ้านให้สามารถรองรับการอยู่อาศัยได้ทุกช่วงวัย แล้วก็สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างด้วย ส่วนข้อที่ 4 ก็คือ Space Matter ใกล้เคียงกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์ได้สูงสุด และอย่างทาวน์โฮมที่นี่นะ เตรียมห้องไว้ให้เยอะมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นการอยู่อาศัยเนี่ยการใช้ชีวิตการปรับเปลี่ยนพื้นที่การใช้งานภายในบ้านเนี่ยสามารถรองรับกับวิถีชีวิตที่มีความแตกต่างหลากหลายได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวแหละ และสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ Flood Protection เพราะอะไร เพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามีความเปราะบางในเรื่องของปัญหาน้ำท่วม เพราะฉะนั้นโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆ เขาจะคิด เขาจะริเริ่ม เขาจะมีระบบป้องกันน้ำท่วมเอาไว้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มโครงการเนี่ย มันก็เป็นเรื่องดี นี่แหละค่ะ ทาวน์โฮมแบบใหม่ของ ไอลีฟ พราวด์ พระราม 2 กม.14 แบบนี้ชื่อว่าคัทริยานะคะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยจะเน้นที่ความเรียบง่าย แต่เขาก็มีกิมมิกนะ ในการตกแต่ง facade ให้ดูมี feeling ของบ้านสไตล์อังกฤษเข้ามาด้วย ที่ดินมาตรฐานนะคะ จะเริ่มต้นประมาณ 20 ตารางวาขึ้นไปค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านคือ 127 ตารางเมตร และอย่างที่บอกทาวน์โฮมของที่นี่ห้องเยอะค่ะ ฟังก์ชันมีถึง 4 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำ แล้วก็การจอดรถ บ้านหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นจอดรถ 2 คันคู่กันหน้าบ้านเนี่ยสบายๆเลย แล้วก็อย่างแรกของความ easy maintenance ของทาวน์โฮมที่นี่ก็คือบริเวณพื้นโรงรถนะคะ โครงสร้างเนี่ยแยกออกจากตัวบ้านนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการทรุดตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองอะอย่างแรกแล้ว อย่างอื่นๆ อยู่ข้างในทาวน์โฮมหลังนี้มีอีกเยอะ มาเข้ามาดูกันค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ บรรยากาศภายในทาวน์โฮมคัทริยาของ ไอลีฟ พราวด์ พระราม 2 กม.14 ค่ะ เขาเน้นที่ความสว่าง ความปลอดโปร่ง เพื่อให้เกิดความรู้สึกสบายในการอยู่อาศัย ได้มาจากไหนคะ ความสว่างนี้ ก็ได้จากประตูด้านหน้าที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่เลยแหละ เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติเข้ามาภายในตัวบ้านได้เต็มที่ ตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟ มีความ eco smart แล้วใช่ไหม ประหยัดพลังงาน แล้วก็รวมถึงการใช้กระจกเขียวตัดแสงค่ะ จะช่วยกรองความร้อนกรองรังสี UV ในบ้านก็จะไม่ร้อนมาก หลอดไฟภายในบ้านนะคะ ให้เป็น LED ทั้งหลัง กินไฟน้อย อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะไม่เห็นแต่ว่าจะบอกให้ฟังก็คือเหนือฝ้าเพดานบนชั้น 2 เขาจะมีฟลอยด์สะท้อนความร้อนไว้ให้ เพราะฉะนั้นภายในบ้านก็จะไม่ร้อนมาก แอร์ไม่ต้องทำงานหนัก ค่าไฟก็ลดลง อ่ะ Eco Smart นี่ส่วนหนึ่งแค่นั้นนะ เดี๋ยวดูส่วนอื่นๆ ดู Layout ก่อน พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน เห็นไหมคะ สอดคล้องก็คือให้ความโปร่งทั้งหมดเลย เป็น Open Plan ด้านหน้าเป็น Living โซนนั่งเล่น สบายๆเลย โซฟาตัวยาวๆ มีโต๊ะกลางจะเพิ่ม Armchair ก็ได้ แล้วก็ด้านในก็เป็นโซนของ Dining โต๊ะอาหาร 4 ที่นั่ง วางได้ลงตัวนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมีพื้นที่เหลือ คุณอาจจะเพิ่มในส่วนของเคาน์เตอร์หรือว่า pantry สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ได้ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญก็คือ Multi Generation อยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ มีห้องอเนกประสงค์อยู่ชั้นล่าง นี่ค่ะ โอ้โห ให้พื้นที่ sizing ห้องนี้ลงตัวเลยนะ ถ้ามีผู้สูงอายุสามารถจัดเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้ นี่เตียงใหญ่ค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะข้างเตียง คือได้ครบเลยอ่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีผู้สูงอายุ มีห้องเยอะๆแบบนี้ พื้นที่ใช้สอย โอ้โห มันสามารถ flexible ปรับเปลี่ยนได้ตามที่คุณต้องการได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวแหละ พามาดูห้องครัวหลังบ้านค่ะ ซึ่ง 99.99% ของคนอยู่ทาวน์โฮม คุณจะต้องต่อเติมใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการทรุดตัว แต่ว่าสำหรับที่นี่ อันนี้ชี้แจงนะคะว่าเป็นไอเดียการออกแบบที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้น บ้านมาตรฐานเนี่ยในส่วนของหลังบ้านเขาจะปูกระเบื้องไว้ให้ ที่สำคัญก็คือโครงสร้างของพื้นห้องครัวลานซักล้างเนี่ยเขาจะวางอยู่บนคาน ซึ่งมีความแข็งแรงมากขึ้น สามารถรองรับการต่อเติมในอนาคตได้ โอ้โห เนี่ยไอเดียสวยน่าใช้จริงๆอ้ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ความ easy maintenance ก็คือ ตรงหน้าต่างที่อยู่ภายนอกของตัวบ้านที่อาจจะโดนน้ำฝน หรือว่ามีฝนสาดเนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Double Protect ค่ะ ก็คือขอบปูนที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปภายในตัวบ้าน เพราะว่าอะไรเนี่ย ซิลิโคนที่ยาขอบกระจกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีอายุการใช้งานที่อาจจะเสื่อมสภาพ ไปตามกาลเวลาก็ได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะซึมเข้าไป แต่ว่าขอบปูนตัวนี้จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปภายในตัวบ้าน เนี่ยคิดละเอียดขนาดนี้อ่ะ ไปดูต่อกัน ส่วนด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ต้องการความ easy maintenance มาก ๆ เลยนะ เพราะว่าการซ่อมบำรุงห้องน้ำเนี่ยมันจะเลอะเทอะ มันจะมีน้ำซึม ทำยังไงดีคะ การวางตำแหน่งค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยตรงกัน เห็นไหม เวลาที่คุณซ่อมบำรุงอนาคตเนี่ย มันจะไม่เลอะเทอะไปพื้นที่ส่วนอื่น ๆ อย่างแน่นอน ทุกห้องน้ำนะ ฟังก์ชัน full เลย ก็คือมีทั้งโซนแห้งแล้วก็แยกพื้นที่shower ได้ชัดเจน มาต่อบนชั้น 2 ค่ะ ของทาวน์โฮม ไอลีฟ พราวด์ พระราม 2 กม.14 ข้างบนนี้นะคะ 1 2 3 4 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำค่ะ โอ้โหห้องเยอะจริงๆ โอ้ นี่เห็นไหม เตรียมไว้ให้ด้วยปลั๊กไฟค่ะสำหรับเสียบเราเตอร์ Wi-Fi เห็นไหมไม่ต้องเดินไฟใหม่เลย แล้วก็แต่ละห้องข้างบนนี้นะ บอกว่าน่าอยู่ทุกห้องเลย โดยเฉพาะห้องนี้ Master Bedroom ค่ะ โอ้โห น่าอยู่มากค่ะ คือห้องที่กว้างแล้วก็บรรยากาศที่ปลอดโปร่ง นี่เห็นไหมคะ วางเตียง king size ได้ มีโต๊ะข้างเตียงได้ แล้วก็สามารถจัดในส่วนของปลายเตียงให้เป็นชั้นวางทีวีสวยๆ แบบนี้ก็ได้ ซึ่งมันได้ประโยชน์ตรงที่แบ่งสัดส่วนให้เกิด walk-in closet อยู่ด้านนี้ โอ้โห นี่คุณดูสิ นี่คือ Master Bedroom ของทาวน์โฮม 2 ชั้นนะ ได้พื้นที่ขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ยังไม่พอห้องน้ำเนี่ยอุ้ย ชอบเซ็กซี่ที่สุดอยู่ทางนี้ค่ะ นี่นี่ คุณดูสิ ห้องน้ำของเขา โอ้โห นี่ โปร่งจริงๆ คือตรงนี้นะคะ เห็นไหมเปิดออกไปได้ ซึ่งเราสามารถจัดสวน โอ้โห สร้างบรรยากาศดีๆ ให้ห้องน้ำสวยๆ ได้เยอะเลย ฟังก์ชันครบค่ะ โซนแห้ง พื้นที่ shower อยู่ด้านนี้อ่ะ เห็นไหม คือนี่ความ Space Matter นะ ก็คือทุกๆพื้นที่เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แล้วก็สูงสุดใช้งานได้อย่างสบาย แล้วจำนวนห้องที่บอกว่าเยอะ ข้างหลังเนี่ยมีอีก 2 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำส่วนกลาง Space Matter ไหมล่ะ อยู่สบายทั้งคู่เลย ไปดู นี่ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ นี่คือ sizing ของห้องนะคะ สามารถวางเตียงใหญ่ได้นะ พื้นที่เหลือเฟือค่ะ มีตู้เสื้อผ้า จะมีโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะทำการบ้าน ได้หมดเลย นี่คือห้องไซส์กลาง ยังมีอีกหนึ่งห้องเป็นห้องนอนที่ 3 ขนาดกระทัดรัดลงมานิดนึง แต่ว่าคุณเอ๋ย คุณมาดูสิ ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ เห็นไหมคะทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกไม่เยอะ เนี่ยเห็นไหม ทาวน์โฮมหลังนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของแต่ละห้องแต่ละส่วน ให้ลงตัวกับวิถีชีวิตได้แบบสบายๆเลย นี่เป็นห้องทำงานส่วนตัวได้ หรือถ้าจะเป็นห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ 3 ฟุตครึ่ง จัดวางในห้องนี้ลงตัวอยู่สบายแน่นอนไม่มีเบียดค่ะ การอยู่อาศัยที่นี่ถือว่าอุ่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่างานรักษาความปลอดภัยเนี่ยได้มาตรฐานดีมากๆ รปภ.กล้อง CCTV ดูแลการเข้าออกโครงการตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนลูกบ้านอย่างเราๆเนี่ยยิ่งสะดวกใหญ่เลย เพราะว่าเขาใช้ระบบ Easy Pass พื้นที่ส่วนกลางในโครงการนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนพักผ่อน แต่ว่าถ้าคุณอยากจะว่ายน้ำหรือว่าอยากจะเล่น fitness room แล้วก็ที่นี่เขามี I Live Club ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางเอาไว้สำหรับลูกบ้านของกานดา Property ทุกโครงการเนี่ยไปใช้บริการได้อย่างสะดวก โอ้โห แล้วก็เกือบลืมไปค่ะสำหรับการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนอีกหนึ่งข้อก็คือ Flood Protection นั่นเอง ที่โครงการเตรียมไว้ให้นะคะ ตั้งแต่เริ่มเลยก็คือถมที่ให้สูงขึ้น แล้วก็รวมถึงรั้วโครงการเนี่ยเป็นกำแพงแบบทึบน้ำนะคะ ระบบท่อระบายน้ำภายในโครงการเนี่ยก็จะเป็นระบบปิดน้ำเข้าออกทางเดียว แล้วก็รวมถึงจะมีพื้นที่สำหรับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเตรียมเอาไว้ให้ด้วย นี่ไง คิดไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นก็จะสามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข้อสำคัญสำหรับการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยก็คือ location ถูกแล้วค่ะ การเดินทางเข้าออกถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ จากถนนพระราม 2 เข้ามาที่โครงการเนี่ยเลือกได้ 2 ด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางซอยแสมดำก็ได้ ทางซอยวัดพันท้ายก็ได้ ซึ่งทั้ง2ซอยเนี่ยเป็นซอยขนาดใหญ่ค่ะ โอ้โห สามารถขับรถได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมีครบนะ โดยเฉพาะบนถนนใหญ่พระราม 2 ระหว่างทางกลับบ้านของเราเนี่ย โอ้โห ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยมีเพียบเลย โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานก็หลายแห่ง โรงเรียนดีๆก็มีครบ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรัศมีที่สามารถเดินทางเข้าถึงได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็รวมถึงอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าค่ะ ทางด่วนสายใหม่สร้างเสร็จ คุณเอ๋ยรับรองว่าการเดินทางเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นอีกเยอะอย่างแน่นอน แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่มีความพิเศษแล้วก็น่าสนใจก็คือสภาพแวดล้อมของโครงการ ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอาณาจักรของกานดา Property ค่ะ มีโครงการต่างๆของกานดาเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันหลายแห่งเลยทีเดียวแหละ นี่เป็นข้อดีนะ เพราะว่าจะเกิดสังคมการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพสังคมเพื่อการอยู่อาศัยอย่างแท้จริง แล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอยู่ภายในพื้นที่ของเราครบเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ร้านซักอบรีด เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีความสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวแหละ สนใจเข้ามาดูนะคะ ทาวน์โฮมน้องใหม่ของกานดา Property I Live Proud พระราม 2 กม. 14 ราคาเนี่ยน่าสนใจด้วยนะ 2 ล้านต้นๆเท่านั้นเองสำหรับราคาเริ่มต้น แล้วตอนนี้เพิ่งเปิดโครงการใหม่ โปรโมชั่นต่างๆ มีเตรียมไว้ให้อย่างแน่นอน เรียนเชิญนะคะ I Live Proud พระราม 2 กม. 14 วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ